สิทุกคน เสียงดังตลอดทั้งคืน รบกวนกันเกินไปไหม จักจั่นเรไรอยู่ตรงต้นมะม่วงหลังบ้านนะคะ ร้องเสียงดังตอนเช้าก็ร้องตอนเที่ยงก็ร้องแถมยังก่อนนอนก็ยังมาร้องกล่อมให้ฟังอีก บ้านใครเป็นบ้างคะ นอนฟังเสียงจักจั่นถามว่าเพราะไหม เพราะแหละ แต่ว่ามันมาร้องตรงข้างห้องนอนเรานี่สิ เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน เอาไปป่นซะบ่เนาะ โตเดียวหนึ่งป่นบ่ได้ดอก ปล่อยให้มันฮ้องไป ถ้ามันบ่คร้านฮ้องแม่นบ่จ้าพี่น้อง ฮ้องอยากฮ้องก็ฮ้องไปโลด ฮ้องสิจนสิเมื่อยฮ้องพู้นล่ะ ข้อยก็ขี้คร้านฟังเจ้า ข้อยก็สินอนได้อยู่บ่ล่ะมื้อแลงเนี่ย
ฟังเสียงจักจั่นเรไรนะคะ เสียงดีมากมากล่อมนอนทุกคืนเลย พระจันทร์ค่ำคืนนี้กับเสียงจักจั่นเรไร มาร้องข้างๆหูนี่แหละ แค่ตัวเดียว ก็เสียงดังเกินพอแล้วจ้า